เริ่มมาสนใจหัดซ่อมมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนที่ประมาณปหกครับ
ป หก แล้วที่ตั้งแต่หนู ออกจากโรงเรียนมาส่วนใหญ่หนูก็จะมา
มาอยู่กับพี่หัดซ่อมรถ
อืม เป็นความชอบส่วนตัวหรือยังไงคะ
ความชอบส่วนตัวครับ
อืม พอได้มาลองทำมอเตอร์ไซค์แล้วรู้สึกยังไงคะ
อืม
ดี
ครับ
อืม แล้วเหมือนเวลาที่ช่วงที่เขาเพื่อนไปโรงเรียนกันหนูก็จะมา
ครับ
อยู่ตรงนี้
ครับ
น้องม่อน เด็กชายอภิวัฒน์บุญศรีสะอาด ใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงสองปี ที่ตัดสินใจออกจากโรงเรียน มาเรียนรู้การซ่อมมอเตอร์ไซค์กับน้าชายที่เปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆในหมู่บ้าน ชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งที่ควรจะนั่งอยู่ในห้องเรียนเหมือนเด็กทั่วไป แต่ด้วยหลายเหตุผลทำให้น้องม่อนเลือกที่จะมีห้องเรียนแบบนี้ และมีรอยยิ้มเมื่อได้ทำสิ่งที่ชอบ
เรียนถึงชั้นป ห้า ค่ะ กำลังจะขึ้นป หก แล้วน้องก็หยุดเรียนไป แม่ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของน้องนะคะ เพราะว่าเราก็คุยกับน้องค่ะ แต่น้องเขา ไม่ยอมบอกเรา เราก็เลยไม่รู้สาเหตุว่าน้องเขาทำอะไร น้องอยากซ่อมรถค่ะ อยากไปเรียนช่างต่อ เราก็เลยให้น้องไปค่ะ ถ้าน้องอยากไปเราก็ไม่ได้บังคับน้องค่ะ
แม่ของน้องม่อน นางสาวสุภาพรพิรอดยอมรับว่า เธอพยายามที่จะให้ลูกกลับไปเรียนหนังสือ ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนในชั้นป ห้า จนตอนนี้ที่น้องม่อนกำลังจะอายุ สิบห้า ปี แม่อยากเห็นลูกได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กทั่วไป แต่ช่วงเวลาที่น้องม่อนอยู่บ้าน เขาก็มีความสุขกับการได้ช่วยแม่เลี้ยงปลา ได้ดูแลแม่ และได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ อาสาสมัครสามพลังจังหวัดราชบุรี เครือข่ายของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ. พบน้องม่อนจากฐานข้อมูล Thailand Zero Dropout ว่าในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษา จึงตรวจสอบข้อมูลกับนางสุวรรณนนเอี่ยม เครือข่ายอาสาสมัครสามพลัง ลงพื้นที่มาค้นหากับนางวันธนาโตพฤกษา ผู้ใหญ่บ้านพบตัวน้องม่อน และนัดหมายมาพูดคุยกัน
บอกไม่ได้ว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ไป
ของระบบกระทรวงศึกษา นะคะพอจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งต่อ
อย่างเงี้ยดีนะจริงๆไม่ต้องรอนานหรอกไปกลับไปกศนได้เลยอันนี้
มีค้นหาตามจาก
ดีใจค่ะ เพราะเป็นสิ่งดีๆให้กับชุมชนเรา
อืม
เพราะว่าอันนี้ถ้าพูดถึงเด็กที่ว่าไม่ได้เรียนต่อมันก็มีอยู่ พอสมควร
อย่างเคสของน้องม่อนวันนี้พอได้มานั่งคุยแล้วได้รู้ช่องทางเป็นไงคะ
ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ โครงการนี้ แล้วก็เด็กก็คือ เด็กก็พอได้ฟังได้อะไรอย่างนี้ก็เขามีใจละ
ค่ะเป็นไปได้คุณป้าอยากค้นหาเด็กๆอีกไหมคะ
ก็มีก็จะแจ้งทางกสศได้ประสานกันได้เลยค่ะ
ถ้าถ้ามีข้อมูลปุ๊บจะไปเคาะประตูบ้านเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ได้อันนี้ได้อยู่แล้วร่วมกัน
ร่วมกันเคาะ
แล้วก็ยังหมู่อื่นก็คือถ้ามีแบบนี้ส่งข่าวมา จะได้ประสานให้กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ
การค้นหาแบบเคาะประตูบ้านทำให้เข้าใจถึงสภาพครอบครัว ได้รับฟังน้องม่อนและแม่ว่าได้พยายามให้ลูกได้กลับมาเข้าสู่ระบบการศึกษามาโดยตลอด นางวันธนาโตพฤกษาผู้ใหญ่บ้าน ก็หาคำปรึกษาหลายช่องทางที่จะให้น้องม่อนได้กลับเข้าเรียน
โครงการที่ดีดีมากค่ะ เพราะว่าสามารถทำให้เด็กที่ที่ คนทั่วไปมองว่าเด็กอาจจะไม่มีอนาคตแล้วนะคะกลับสามารถกลับมามีอนาคตอีก กลับมาเข้าระบบการศึกษา ซึ่งซึ่งไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในกรอบ เขาสามารถศึกษาด้วยตัวเองที่บ้านตามที่เขาชอบอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งเป็นเป็นเรื่องใหม่ที่ที่เราไม่คิดว่ามันมันมีอยู่ด้วยค่ะ
น้องกลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นเด็กที่ ถ้าเราดูแลเขาดีๆเขาจะมีศักยภาพในการที่จะดูทำงานหรือว่าเรียนอะไรที่จะทำให้เขามีรายได้ในอนาคตเพื่อจะกลับมาดูแลตัวเองและครอบครัวได้นะคะแต่ทีนี้ถ้าเรามองจาก เรื่องของกลไกหรือโครงสร้างที่มันทำให้เป็นปัญหาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า หนึ่งครอบครัวเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมีทางเลือกอะไรในชีวิตได้บ้างตอนนี้ในระบบของการจัดการศึกษาเนี่ยมันมีการศึกษาที่ยืดหยุ่นและเป็นทางเลือกมากขึ้นกลไกที่เรากำลังจะสร้างที่เราเรียกว่าอาสาสมัครสามพลังเนี่ยก็จะเป็นคนมาช่วยเติมเต็มตรงนี้เป็นข้อต่อในการที่จะเอาข้อมูลนี้ส่งต่อให้ครอบครัวถ้าครอบครัวรู้ครอบครัวจะมีทางเลือกในชีวิตให้น้องได้มากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องให้น้องอยู่บ้านโดยไม่ได้พัฒนาศักยภาพอะไรถึงสี่ปี
วงพูดคุยเครือข่ายอาสาสมัครสามพลังของกสศ ที่มีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพงษ์จิตระดับ ครูหน่อง ครูตูน จากศูนย์การเรียนรู้ ซี วาย เอฟ ได้แนะนำน้องม่อนด้วยว่ามีทางเลือกในการเรียนอีกหลายรูปแบบที่น้องม่อนสามารถเรียนอย่างมีความสุข
เอ่ออย่างกรณีกรณีที่เมื่อกี้ผู้ใหญ่พูดว่า เอ่อน้องเรียนถึงป หกเรียนมาได้เดือนหนึ่งแล้ว แล้วก็หลุดกลับไปอยู่บ้านยังไงก็ไม่ไปจริงๆโรงเรียนปรับรูปแบบได้เลยครับตอนนี้ที่ทำอยู่กับกสศก็คือหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบครูให้ใบงานที่เด็กได้เลยแล้วเพื่อที่จะทำให้ยังไงก็ได้ให้เด็กจบเด็กอยู่กับบ้านเลี้ยงปงเลี้ยงปลาไปก็ได้ครับไม่เด็กไม่ต้องไปคือตอนนี้ถ้ามันติดว่าเด็กต้องไปห้องเรียนอยู่ต้องเรียนเช็คชื่ออะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็หลุดแน่นอนเคสนี้แต่นี่ถ้าโรงเรียนปรับปุ๊บจะไม่มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา
หลังจากระบบฐานข้อมูล Thailand Zero Dropout ของกสศค้นหาพบน้องม่อนนะคะที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี หลุดออกจากนอกระบบการศึกษา อาสาสมัครสามพลังค่ะ ก็มาเคาะประตูบ้าน เพื่อที่จะมาพูดคุยให้คำแนะนำการศึกษากับน้องม่อนนะคะ จนน้องม่อนเองตัดสินใจที่จะกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งค่ะ ผลจากการเคาะประตูบ้านไม่เพียงแค่เปิดใจให้กับน้องม่อน แต่ยังเปิดโอกาสทางการศึกษาให้น้องม่อน ได้สานฝันเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับ
คิดอยากจะเอามันเป็นอาชีพของตัวเองไหม
อยากครับ
อืมอย่างตอนนี้หนูรู้สึกอยากเรียนจริงจังไหม เหมือนอยากอยากเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
อืมเพราะอะไรบ้างคะ
ไม่มีความสุขด้วยแล้วก็ได้เงินด้วย
ตอนนี้หนูทำอะไรได้แล้วบ้างสำหรับมอเตอร์ไซค์
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนโซ่ แล้วก็เปลี่ยนยาง
อย่างตอนนี้ที่เขามาแนะนำให้ให้ให้ได้เรียนแบบนี้หนูสนใจไหม อ่าที่จะได้วุฒิได้อะไรใช่ไหมคะ
ครับ
อืมคิดว่าน่าจะทำให้เราแบบ ได้ทำงานได้มากขึ้นเนาะ อย่างตอนนี้มันมีการมาเคาะประตูบ้านมาค้นหาดีไหมคะ
ดีค่ะ เพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยรู้เนาะว่า มัน ไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโครงการมาแบบนี้เราก็ว่าดีค่ะ ใจมันฟูค่ะ น้องจะได้มีอนาคตเยอะกว่านี้ค่ะ เราก็เออดีใจนะน้องจะสิบห้าแล้ว น้องจะได้ไปแหละค่ะ น้องก็พูดมากขึ้นว่าน้องอยากกลับไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เออก็ดีใจที่เขายังคิดที่จะไปเรียน
ตามความฝัน
ก็อยากให้เขาเป็นคนดีค่ะ อยากให้เขามีอาชีพมี สิ่งที่เขาอยากทำความฝันที่เขาอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับหัวอกพ่อแม่ลูกในการศึกษานี่คือที่สุด
ใช่ค่ะ อยากให้เขาได้ไปให้เยอะกว่าเรา
การค้นหาเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษา จากการมีฐานข้อมูลที่ถูกต้อง ทำให้กสศ สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย และการทำงานของเครือข่ายอาสาสมัครสามพลัง สามารถเข้าถึงเด็กๆแบบเคาะประตูบ้าน และช่วยให้เด็กได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง
ปหกอีกปีหนึ่งแต่ว่าถ้าเขาเทียบโคนประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาที่มีอยู่แล้ว
ที่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ต้องการหลังจากที่เราได้รายชื่อจากระบบมาแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มมาให้พื้นที่ช่วยดูว่าน้องอ่ะอยู่ในพื้นที่ไหมทีนี้พอเราได้พิกัดบ้านและก็ลงมาในพื้นที่เพื่อมาดูว่าน้องยังอยู่นอกระบบการศึกษาหรือเปล่าค่ะแล้วก็อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ยไม่ได้ไปเรียนนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นความต้องการของน้องแล้วก็ของที่บ้านเด็กกลุ่มนี้จริงๆแล้วสิ่งที่เขาขาดเนี่ยคือ ข้อมูลที่จะมาช่วยให้เขา ให้เด็กและครอบครัวตัดสินใจได้ว่าเขาจะมีทางเลือกไหนสิ่งที่ทำต่อไปก็คือการนำแผนการดูแลที่เราเรียกว่า care plan สำหรับเขานะคะก็จะมา แก้ในสิ่งที่เป็นปัญหาแต่ละแต่ละปัญหาจากนั้นก็มาดูว่า ช่องช่วงช่องทางไหนที่จะเป็นทางเลือกในการศึกษาให้กับเขาได้บ้างถ้าในสังคมไทยเรายังมองเรื่องของการมีวุฒิในการเป็นการรับรองการันตีที่จะทำให้คนหนึ่งทำงานได้การที่เด็กได้รับวุฒิเหล่านี้มันก็จะทำให้เขามีโอกาสหรือทางเลือกในชีวิตเนี่ยมากขึ้น
ล่าสุดน้องม่อนได้กลับมาเรียนออนไลน์กับศูนย์การเรียน ซี วาย เอฟ ฟื้นฟูการเรียนรู้ให้อ่านเขียนคล่องเพื่อจะได้จบป หก โดยมีแม่และครูช่วยกันเป็นพี่เลี้ยง รอยยิ้มของน้องม่อนจึงเป็นเหมือนประตูที่ถูกเปิดออกจากปฏิบัติการค้นหาเคาะประตูบ้านและส่งต่อสู่เป้าหมาย Thailand Zero Dropout
ทีเนี้ยก็สามารถจบป หก ได้ภายในหนึ่งภาคเรียน แล้วก็ม สาม ก็เรียนอีกหนึ่งภาคเรียนก็
ปีหนึ่งได้หมด
ค่ะ ก็เทียบโอนประสบการณ์ชีวิตอีก
ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน